กลับมาได้
โอ้โอเคก็สนุกกันพอหอมปากหอมคอวันนี้พี่นูพี่ส้มจุกคงไปไหนไม่ไกลได้ไม่ได้เพราะว่า
แต่เรื่องภัยได้
เรายัง เรายังหัดเล่นกันอยู่เลยนะเดี๋ยวใน ตอนต่อไปของเกมเนี่ยจะต้องเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ
นี่ผ่านแล้ว ผ่านแล้วครับอ้าว อ้าวรอดแล้วนี่
โอ้โห
ไป ไป สวย ไป
เฮ้ย
หยิบส่งให้
เฮ้ยรู้แล้วรู้วิธีบังคับแล้วมันต้องกระโดดแล้วตีลังกาด้วยนะ ดูนะ เว็บ
ใช่ใช่แล้วมันต้องเข่งขาใช่ไหมตอนลงใช่ไหม
ใช่
รอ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  รอรอเออแคปไว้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 ก่อน
เฮ้ยชิบหาย ทำไงดีแครอทไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราไม่สามารถเอาได้แล้วล่ะ ขอเอาชีวิตรอดก่อนแล้วกัน เร็ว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  ทำอะไรพี่ส้มจุก
ยากนะเนินมันสูง
เอาเก่งขาอย่างเดียวเก่งขามาเลย เออ เหลือพี่ส้มจุกครับตอนนี้เราต้องมาลุ้นพี่ส้มจุกนี่ยังไม่ผ่านเนินนี้เลย เอาถีบตัวโอเค เยี่ยมมาก โอ้โห เกมที่แสนยาวนาน เฮ้ยเฮ้ย กลับมากลับมา
<laughs>
เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง
บ๊ายบาย
เฮ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปต่อไปพี่นุพี่ส้มจุกจะมาโชว์สเต็ปเทพของเกม Bunny Man นะตอนนี้เราเล่นให้ดูว่าเฮ้ยมันบังคับแบบไหนแล้ว เวลาเรายังไม่คล่องเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ
อะไรทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรากอดนิดนึงก่อน นี่ไปอย่างงี้เนี่ยเห็นไหม โอ้โหโอ้โห แถมให้ดูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันจบไงเนี่ย
เย่
เฮ้ย โอเคก็พอปากคอนะเดี๋ยวใน คลิปหน้าของเกม Bunny Man ก็จะมาเล่นให้ดูแบบว่าแบบคล่องๆกว่านี้นะแล้วก็ยังมีเรื่องของ Party Mode ด้วยที่เรายังไม่ได้ให้ดูกันยังไงอย่าลืม
ครับผม
กดไลค์ชอบคลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้พี่นุพี่ต้องจัวขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ